ครับสวัสดีทุกท่านครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการปิดการโชว์โฆษณาในมือถือ xiaomi นะครับ ในกรณีเราเข้าใช้งานในโหมดต่างๆเนาะเช่นในโหมดธีมนะครับ ผมต้องการเข้าไปเปลี่ยนธีมเนี่ยนะครับเราจะเห็นโฆษณาโผล่ขึ้นมาเห็นไหมด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ พวกเนี้ยนะครับ ที่เป็นลักษณะโฆษณาเกมอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับ แทนที่เราจะเข้ามาแล้วได้โหลดเฉพาะแอปอย่างเดียวนะครับ อ่าเราจะเห็นว่ามันจะมีพวกโฆษณาพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับ หรืออีกโหมดหนึ่งนะครับ เช่นเราเข้าตัวจัดการไฟล์เนาะ นะครับ ของมือถือ xiaomi นี่แหละนะครับ เนี่ยเห็นไหมโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม นะครับ ถามว่ามันกวนใจไหมมันก็กวนใจนิดๆนะนะครับ แต่ก็ไม่เยอะหรอกเนี่ยเช่นพวกเนี้ยนะครับ เราจะสามารถปิดลงไปยังไงเดี๋ยวนี้นะครับ มาดูกันนะ วิธีการปิดนะครับ แม้กระทั่งตัวดาวน์โหลดนะเนี่ยนะครับเนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม นะครับ เรามาดูกันวิธีการปิดปิดยังไงนะครับ เราจะปิดโฆษณาตัวนี้ลง มันปิดมันจะปิดลงทีละโหมดนะครับ เช่นยกตัวอย่างธีมนะครับ ในกรณีที่ผมจะปิดโฆษณาในธีมนะเนี่ยเห็นไหมที่มันโผล่ขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ วิธีการให้เราเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเขาใช้แปรงนะครับ ชี้บริเวณจุดนี้ตรงนี้นะครับ ให้เข้ารูปกลมๆเนี่ยนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้มาที่คำว่าตั้งค่านะครับ ตั้งค่า เข้าไปที่ตั้งค่าเลยครับ จากนั้นนะครับ มันจะมีมาข้อเสนอแนะเนี่ยตัวนี้นะครับ ข้อเสนอแนะตัวนี้ปิดลงไปเลยครับ ปิดลงไปเลย นะครับ อ่า ปิดลงไปเลยนะครับ หลังจากปิดลงปุ๊บ ไอ้โฆษณาที่มันแฝงเข้ามานะครับ มันก็จะไม่มีละ นะครับ อ่าเดี๋ยวขอปิดตัวนี้ลงไปก่อน นะครับ มันอาจจะไม่หมดหรือเปล่า นะครับ พวกเว็บที่แอปโฆษณาสินค้านะก็หายไปละ นะครับ อ่ะอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับ ต่อมามาดูจุดที่สองครับ จุดดาวน์โหลดนะครับ จุดดาวน์โหลด เวลาเราเข้าเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาไหมนะครับ วิธีการก็คือให้เข้า ตรงนี้ครับ ด้านบนเนี่ย จุดสามจุดนะครับ จุดสามจุดด้านบน แปลงหายไปไหนอ๋ออยู่นี่นะครับ เนี่ยเข้าตัวนี้ นะครับ มันโชว์ตัวนี้นะครับเลยปิดออก เข้าตัวนี้ครับ ตั้งค่า นะครับ ข้อแสดงเนื้อหาที่แนะนำนี่ตัวนี้ครับ นะครับ ปิดออกเลยนะครับ ปิดลงไป นะครับ แสดง ความคืบหน้าดาวน์โหลดอันนี้เหลือไว้นะครับ เห็นไหมนะครับ หลังจากที่เราออกไปปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองออกให้ดูก่อน ลองเข้ามาอีกมันจะมีไหมเนี่ยไม่มีแล้วเห็นไหมครับ อ่าอันนี้คือดาวน์โหลดธรรมดา อันนี้คือโฆษณาจะไม่มีแล้ว นะครับ ต่อมาตัวจัดการไฟล์นะครับ ตัวจัดการไฟล์ อ่า ตัวจัดการไฟล์ เนี่ย ยังมีอยู่ไหมนี่ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่เนี่ยเห็นไหม นะครับ เราจะทำการปิดปิดตรงไหนครับทีนี้ให้เข้าตรงนี้ครับ จุดสามจุดตรงนี้ มาที่การตั้งค่านะครับตั้งค่า อ่าตั้งค่า เสร็จแล้วดูตรงคำว่าข้อเสนอแนะนะครับเดี๋ยวขอดูทีละจุดก่อนนะครับแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะนะครับอันนี้ไม่ใช่ นะครับลองเข้าที่เกี่ยวกับนะครับ นี่ตัวนี้ครับข้อเสนอแนะ นะครับปิดลงไปเลยนะครับข้อเสนอแนะ อ่ะหลังจากปิดออกไปไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตัวจัดการไฟล์ยังยังมีไหม อ่ะเห็นไหม ตัวโฆษณาจะไม่มีแล้วนะครับยังเหลือเฉพาะงานเราเท่านั้น เห็นไหมครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการปิดเกี่ยวกับพวกโฆษณานะนะครับที่มันขึ้นอยู่ในมือถือ xiaomi นะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะ ที่แน่ๆท่านลองไปดูนะครับจุดไหนที่มันขึ้นก็คือให้ไปปิดตรงข้อเสนอแนะของมันอะนะครับ อ่าหรือ เนื้อหาเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการปิดโฆษณาในมือถือ xiaomi นะ อ่ะโอเคครับก็เอามาฝากกัน นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายท่านนะ นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ